อันนี้นะครับเป็นกิจกรรมฐานหนึ่งตอนที่สองนะครับ ก็คือดูด้วยว่าเฮ้ยเลเซอร์เนี่ยมันเดินทางเป็นลำแสง ออกจากแนวแนวเส้นตรงด้วยซ้ำแล้วถ้าเกิดคุณจุดเทียนล่ะนะฮะ แสงมันจะเดินทางเป็นเส้นตรงด้วยหรือเปล่านะฮะวิธีทดสอบก็คือ เราจะใช้กระดาษ สามแผ่นนะฮะเจาะรูเจาะรูใครระเบิดรูแล้วก็ไม่รู้นะห้องไหนไม่รู้เป็นระเบิดรูซะโอ้โหกว้างเบ้อเร่อเลยนะฮะเอามาวางขวางลำแสงนะครับ เดี๋ยวคนถือกล้องก็บอกด้วยนะเห็นไหมจานะอย่างนี้เห็นไหม
ครับ เซอร์เห็นครับ
เห็นนะครับ พอวางแผ่นที่สองปุ๊บเห็นไหมฮะ
เห็นแล้วครับครู
เห็นแล้วนะครับแผ่นที่สามเห็นไหมครับ
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวครู
เห็นแล้วครับครู
เห็นแล้วนะฮะ ถ้าแสงมันเดินทางเป็นเส้นตรงถ้าครูขยับกระดาษแผ่นใดแผ่นหนึ่ง ไปจากแนวเดิมเราจะต้องเป็นไงครับมองไม่เห็นแสงถูกไหมฮะ เดี๋ยวครูลองขยับแผ่นที่สอง ปึ๊บ
ไม่เห็นแล้วครับครู
ไม่เห็นแล้วขยับกลับมาปึ๊บ
เหมือนเดิมครับครู
เห็นไหม
เห็นครับ
เห็นนะครับถ้าครูขยับแผ่นใน ปึ๊บ
ฝึกปิดมืดตื้อ
มืดตื้อๆนะครับแต่ถ้าครูขยับกลับมาก็ยังเห็น
เหมือนเดิมครับครู
เหมือนเดิมนะครับนี่คือการทดลองตอนที่สอง ที่หนูจะต้องทำให้ถูกต้องแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ถูกนะครับอ่ะ โอเคครับ